เราก็มีการยกเลิกจุดผ่อนผันไปเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตนะโดยเฉพาะของคน ที่มีรายได้น้อยนะแล้วก็ต้องมีแหล่งที่ซื้ออาหาร ราคาไม่แพงแล้วก็มีแหล่งที่ค้าขายที่พอทำให้เขาประทังชีวิตไปได้ เราก็ลงมาตอนนี้ก็มีจุดที่กำลังพิจารณาอยู่สามสิบเอ็ดจุด นั้นจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มาเดินจริงแล้วเนี่ยเราก็ได้ผมก็มาแต่เช้าตั้งแต่หกโมงก็เดินคุยกับคนที่เดินเจ้าของร้านค้าอะไรเงี้ย ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นด้วยว่าควรจะมีอยู่เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตทั้งของคนซื้อและคนขาย แต่ปัญหาคือว่าเรื่องความเป็นระเบียบ การเดินของคนในคนที่ใช้ทางเดินเท้าอยู่ แต่ว่ารูปแบบก็เป็นอันนี้ก็เป็นตัวตัวอย่างหนึ่งที่เราต้องมีการกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจน อย่างข้อกำหนดเดิมคือถนนสี่เลน มีทางเดินสองเมตรใช่ไหม มีระยะของหาบเร่กว้างเท่าไหร่
เมตรหนึ่งเมตรค่ะ
หนึ่งเมตรอะไรเงี้ยก็มีการตีเส้นชัดเจนจริงแล้วถ้าอย่างมาเดินวันนี้ ฝั่งที่ตีเส้นไว้ก็ได้ก็มีสภาพที่ดีนะที่ดีก็จะมีฝั่งที่อยู่ร้านค้าที่อาจจะมีการ ลุกล้ำอยู่บ้างหรือไม่บางทีอาจจะไปอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่เอกชนว่ายังไม่ค่อยชัดนะว่าเขตเอกชนมันอยู่ชายคาหรืออยู่แนวฟุตบาทแต่ว่าก็ขอความร่วมมือ เพราะแนวคิดคือว่า ผมคิดว่าจุดสำคัญคือให้คนเดินได้ไม่รกรุงรังแล้วต้องมีคณะกรรมการที่ดูแลไม่ใช่รายเขตด้วยต้องเป็นรายจุดเลยอย่างจุดนี้ก็ต้องมีคณะกรรมการที่ร่วมกันระหว่างร้านค้า คนขาย คนที่เดินทางด้วยถ้าเป็นไม่ได้หาคนที่เดินทางหรือว่าออฟฟิศที่อยู่แถวนี้แหละมาเป็นร่วมกันเพื่อช่วยกันกำกับดูแล เขาต้องดูแลกันเอง ถ้าไม่ถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องยกเลิก ถ้าเกิดดูแลกันเองไม่ได้สุดท้ายก็ต้องยกเลิก แล้วผมว่านี่คือกลวิธีอันหนึ่งที่ ให้พลังของคนที่ดูแลก็คือการกระจายอำนาจให้แก่คนในพื้นที่ดูแลกันเองถ้าจะให้เทศกิจมาดูแลตลอดเนี่ยสุดท้ายมันไม่จบเพราะเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตลอดแต่ให้พ่อค้าแม่ค้าช่วยดูแลกันเองเรื่องความสะอาดเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ตลอดคนไหนที่เหมือนกับอยู่ดีเข็นรถมาทำความรกรุงรังร้านไหนทำสกปรกให้ตักเตือนเองอย่างเงี้ยมันจะเป็นวิธีที่อยู่ได้ในระยะยาวแต่ว่าอันนี้คือการกระจายอำนาจลงเพราะฉะนั้นเทศกิจเองเนี่ยไม่ต้องมาไล่จับปรับ เป็นภาระละให้ชุมชนเขาดูแลกันเองและรับผิดชอบร่วมกันถ้าทำให้ดีไม่ได้ก็ยกเลิกทั้งหมด อันนี้ก็คือพลังอันหนึ่งที่ว่าจะให้เขาดูแลนั้นแนวคิดคือแต่ละเขตแต่ละจุดต้องมีกรรมการในพื้นที่มาดูแล ถามว่าจะหยุดวันวันจันทร์ไหมคือแนวคิดเนี่ยต้องมีหยุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าให้ทำความสะอาดพื้นที่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาคือหลายจุดเนี่ยหยุดแล้วไม่ทำความสะอาด มันทำให้พ่อค้าแม่ค้ารู้สึกว่าหยุดไปก็ไม่มีประโยชน์ไงนั้นต้องเอาจริงเอาจังเรื่องนี้แต่ว่า เรื่องรายละเอียดการหยุดว่าจะหยุดวันจันทร์หรือวันไหนเนี่ยแต่ละแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เดินไปทางหน้าโรงพยาบาล ถามว่าหยุดวันจันทร์ดีไหมหรือจะหยุดวันอาทิตย์ดีกว่าเขาบอกว่าวันจันทร์ดีแล้วเพราะวันอาทิตย์ขายดีมากเลย นะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่หรือเมื่อก่อนไปตลาดบางแค ถามว่าหยุดวันจันทร์ดีไหมแม่ค้าบอกไม่ดีเลย อยากให้หยุดวันพุธแทนเพราะว่าวันอาทิตย์ขายของดีมากต้องสต็อกของแต่สต็อกวันที่เหลือปุ๊บเนี่ยพอวันจันทร์หยุดปุ๊บของเน่าหมดเลยเพราะขายไม่ได้ทำให้เอาของมาอาทิตย์น้อยลงก็เลยขายได้น้อยลงแต่ว่าการหยุดเนี่ยต้องบอกว่ายังมีความจำเป็นอยู่ถึงแม้ว่าพี่น้องจะต้องซื้อของทุกวันทำมาหากินทุกวันนะเพราะว่าเราต้องทำความสะอาดพื้นที่ถ้าเราไม่มีหยุดเลยยี่สิบสี่ทั้งทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยสุดท้ายไม่มีการจับจองพื้นที่ระยะยาวแล้วไม่ได้มีการทำความสะอาดพื้นที่ แต่ไอ้เรื่องการหยุดก็คงต้องแล้วแต่พื้นที่ว่าพื้นที่ไหนหยุดแล้วก็ความถี่ด้วยถ้าท่านรองจักรพันธ์ดูอีกทีนะว่ามันจะเป็นไม่ต้องหยุดทุกอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์หนได้ไหมแต่ปัจจุบันนี้ต้องยืนเหมือนเดิมก่อนเป็นทุกอาทิตย์แต่ถ้าดูแลกันได้ดีความสะอาดล้างจริงจังเนี่ยอาจจะเหลือสองอาทิตย์หนก็ได้ แต่ต้องให้แต่ละพื้นที่พิสูจน์ตัวเองอะว่าสามารถดูแลพื้นที่ได้ดีแค่ไหน ถ้าดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามาตรการมันจะบรรเทา แล้วก็ช่วยดูเหลือกันเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนในพื้นที่ต้องช่วยดูแลกันเองนะครับมันก็เนี่ยทยอยไปก็ทำเขาเรียกเป็นตลาดครูก่อนพื้นที่ครูพื้นที่ต้นแบบ ที่กังวลอย่างหนึ่งก็คือเรื่องหาบเร่ไอ้ตัวร่มซึ่งมันยังดูรกรุงรังนะเดี๋ยวอาจจะลองประสานเอกชนในพื้นที่อ่ะที่เขาอยากจะมี ซี เอส อาร์ เพื่อให้เขตเขาดูสวยนะถ้าเราจะเห็นอย่างอารีเนี่ยธนาคารออมสินก็มาช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ทำร่มที่เป็นแบบรูปแบบเดียวกัน นะก็อาจจะหาอย่างนี้แหละถ้าเป็นรูปแบบเดียวกันได้มันจะช่วยกันแดดกันฝนได้ดีมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น และแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนี้เราอาจจะไม่เอาร่มธนาคารออมสินมาลงหรอกเพราะมันอาจจะไม่เข้ากับพื้นที่ถูกไหมมันก็อาจจะเป็นรูปแบบหรือว่าอย่างฝั่งโรงพยาบาลติดกำแพงเนี่ยอาจจะเป็นร่มที่ไปฝากำแพงไม่ต้องมีเสาเป็นโครงเหล็กเอาร่มไปเกี่ยวกำแพงแล้วก็ทำเป็นรูปตัว แอล ยื่นมาได้ไหม ตั้งแต่ละแบบเนี่ยอาจจะต้องออกแบบไม่เหมือนกันนะท่านผอท่านท่านรองท่านเทศกิจนะครับ และสำคัญคือเทศกิจต้อง โปร่งใสอ่ะจะเก็บเงินค่าอะไรจะต้องมีชัดเจนว่าเป็นค่าบำรุง ค่าปรับหรือค่าอะไรแล้วก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนและต้องไม่เลือกปฏิบัติคือมันต้องเท่าเทียมกันทุกเขตเมื่อกี้ก็มีแม่ค้ามาร้องว่าทำไมตรงนู้นเก็บเท่านี้ตรงนี้เก็บเท่านี้ไม่เป็นไรที่ผ่านมา อนาคตขอให้ทุกอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกัน ตอบสังคมได้ว่าเก็บไปทำอะไร แล้วเก็บแล้วถ้ามีส่วนหนึ่งกลับมาพัฒนาพ่อค้าแม่ค้าได้ก็ดี เช่นสมมติเรามีค่าปรับใช่ไหมเขาบอกค่าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นรางวัลนำจับแต่ถ้าเราแบ่งส่วนหนึ่งมาเป็นกองทุนพัฒนาหาบเร่ได้ไหมให้เขามีการพัฒนาได้หรือไม่กำหนดจุดหาบเร่ท่านเทศกิจ ทุกจุดควรจะมีกำหนดเลยว่าอย่างตลาดตรงเนี้ยมีพรานนกจะมีกี่จุดมีสมมติว่าร้อยสิบห้าจุดทุกจุดมีตำแหน่งมีสัญญามีมีเหมือนกับมีสิทธิ์น่ะแล้วสิทธิ์เนี้ยเขาอาจจะไปเข้า โรงรับจำนำเพื่อเอาเงินทุนมาพัฒนาได้ไหมอาจจะต้องคิดก้าวไปถึงว่าช่วยหาเงินทุนให้เขาด้วยเพราะเราอยากจะให้เขาพัฒนาตัวเองด้วยไม่อยากจะให้เขาอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรอกถูกไหมก็ให้เขามีการพัฒนาตัวเองพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้น ก็คงมีหลายมิตินะที่บางเรื่องอาจจะอยู่นอกเหนือของเราเดี๋ยวผมช่วยช่วยคิดให้นะครับ โอเคท่านนั้นรองน้อยมีอะไรไหม อันนี้คือหัวเรือใหญ่นะที่ทำงานหนักมาตลอดอยู่เบื้องหลังนะครับ โอเค
อาจารย์ตกลงเส้นที่ตีอันนั้นฝั่งนั้นมันมีแต่ว่าฝั่งเนี้ยฝั่งที่ติดอาคารพาณิชย์อาคารคูหาจำเป็นต้องตีเส้นไหมคะ
ผมว่าอันนี้คงต้องดูให้ดีแต่ว่าขั้นนี้คงเป็นขอความร่วมมือก่อนแต่ถ้ามีการลุกล้ำคงต้องตีเส้นให้ชัดว่าได้แค่ไหนแต่ปัจจุบันคงต้องผลักดันแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรายละเอียดทีว่าต้องตีเส้นไหมแต่อย่างที่บอกบางทีแนวพื้นที่มันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะ แต่อย่างน้อยยึดฝั่งขวาให้ดีก่อนฝั่งติดถนนฝั่งนี้ก็ต้องผลักดันให้แล้วก็คือต้องให้เดินได้สะดวกอ่ะ แล้วผมว่าปัญหาแล้วส่วนหนึ่งที่มันดูเดินยากก็เป็นเพราะว่าสภาพพื้นไม่เรียบด้วย และสภาพพื้นมันขรุขระด้วยมันทำให้สถานการณ์มันเลยดูแย่เป็นไปได้ต้องปรับปรุงฟุตบาทให้ดีขึ้นด้วยถ้าฟุตบาทเรียบเนี่ยผมว่าความกว้างอาจจะดูอาจจะไม่ได้แบบมีปัญหามาก ผมว่าอันนี้มันคือความกว้างแล้วก็ความขรุขระของฟุตบาทด้วยถ้าอนาคตถ้าเกิดมีงบปรับปรุงก็ต้องมาทำตรงนี้ด้วยนะครับ
อย่างเจอบางรายที่เขาก็อ้างว่ามีเสาจราจรมาวางอยู่ตรงแผงค้าอะไรอันนั้นอันนั้นจะจัดการหรือว่าจะไปอะไรคะ
ไม่เป็นไร ช่วยกันช่วยกัน คือถ้าเกิดเสาที่ไม่จำเป็นก็ต้องเอาออกนะถ้าเกิดเป็นเสาที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมันก็ควรจะรื้อออกได้ถ้าจำเป็นก็ต้องชี้แจงกันนะเพราะจริงแล้วพื้นที่เนี่ยพื้นที่สาธารณะถูกไหมเราให้ผ่อนผันให้อยู่ได้ก็เพื่อให้ช่วยเรื่องปากท้อง ซึ่งกันและกันนะงั้นมันจะมันไม่ใช่ที่ของแม่ค้า งั้นมันต้องรับสภาพที่มีอยู่ จะมาอ้างว่ามีเสาเสาคือเสาเขาอยู่ก่อนแม่ค้า ก็ต้องรับสภาพให้ได้แล้วก็ต้องไม่ไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการเข้ามาลุกล้ำ อันนี้ทางผอเขตทางเทศกิจก็เอาจริง แต่ว่าก็ย้ำเทศกิจต้องโปร่งใสนะถ้ามีทุจริตนี่ผมไล่ออกแน่นอนนะฝากท่านผอด้วยเทศกิจก็อยู่ทั้งในเขตด้วยแต่ทางเทศกิจใหญ่ด้วย
สำนักด้วยค่ะ
ผมมาต้องเอาจริงแต่หน้าที่เราคือต้องดูแลประชาชนไม่ใช่ว่ามาเบียดบังประชาชนนะ ก็ขอให้เอาจริงเอาจังเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีคนพูดเรื่องนี้เยอะนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรอดีตช่างมัน อนาคตเราก้าวไปด้วยกันนะช่วยกันทำเมืองให้เมืองที่อยู่แล้วผมว่าพี่น้องประชาชนลำบากมากเรื่อง ที่กินที่อยู่เรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งมันแพงขึ้นทุกวันน่ะเราอย่าเป็นภาระให้เขาเพิ่มผมต้องบอกเลยว่าพนักงานเทศกิจทุกคนน่ะโชคดีแล้วที่ยังมีงานตอนนี้ถือว่ามีงานมีเงินเดือนมีสวัสดิการพี่น้องคนพ่อค้าแม่ค้าหาข้าวกินแต่ละวันบางทียังไม่มีเลย ถ้าเราโชคดีแล้วอย่าอย่าไปเบียดเบียนเขานะครับถ้าเบียดเบียนเขาว่าสุดท้ายเราจะไม่มีงานทำตัวเราเองอาจจะอยู่ไม่ได้ครอบครัวเราจะลำบากกว่านี้อีกงั้นต้องต้องช่วยบอกเขาด้วยนะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ พนักงานกทมทุกคนผมว่ากว่าจะเข้ามาได้มันต้องมีการสอบแข่งขันมีอะไรไม่ได้เข้าง่ายๆนะพนักงานกทมทุกคนผมว่าเป็นคนเก่งอ่ะก็ขอให้ปรับวิธีคิดปรับ mindset ให้ได้ฝากท่านผอแต่ว่าวันนี้ชื่นใจนะมีแต่คนชมท่านผอไม่ได้เตรียมด้วยเพราะว่าคนก็เดินไปเนี่ยผมมาก่อนผอผมเดี๋ยวคือมามาก่อนนัดนี่ไง
ค่ะ
มีแต่คนชมว่าบาง
ขอบคุณค่ะ
บางกอกน้อยดีนะก็ขอบคุณแล้วก็ผมผอผมก็ได้กำลังใจด้วยเพราะเราเป็นทีมเดียวกันนะถ้าเขาตำหนิผมก็ต้องรับเพราะว่าผมถือว่าผมเป็นคนที่ต้องนำพวกเรานะก็ก็ดีฮะวันนี้ก็ได้ชื่นใจนะที่ได้คำชมดีแล้วก็ขอให้ทำต่อเนื่องนะครับ
ผู้ว่าคะตอนนี้หาบเร่จุดหาบเร่แผงลอยที่เรายังรอ จากทางบชนอนุมัตินะคะมีโดยรวมทั่วทั่วกรุงเทพแล้วประมาณกี่จุดนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ผมนี่สามเอ็ดจุดใช่ไหมที่รอแล้วของมชนกี่จุด
เก้า เก้ารอรอรอทบทวนมาเป็นเก้าจุด
เก้า เก้าจุดนะแต่ไม่เป็นไรนี่อันนี้คือทำไหมเดี๋ยวในการจะเริ่มหาพื้นที่แล้วที่จะทำไอ้ hawker center อันนี้ก็เจรจาพื้นที่ใต้ทางด่วนพื้นที่ที่เป็นที่ว่างเอกชนอยู่ที่จะผลักเข้าไปแต่เมื่อวานผมไปวิ่งแถวไอ้ถนนพญาไทนะที่เลยอนุสาวรีย์มาหน่อยก็มีพื้นที่เอกชนหลายที่เลยที่เขาให้หาบเร่แผงลอยไปตั้งข้างในแล้วก็เก็บตังค์ แต่ว่าเขาเก็บไม่ไม่ถูกนะเก็บสองสามร้อยบาทต่อวันแต่มันคุ้มไงคือเขาขายนั้นได้มีคนมาซื้อสะดวกพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็ยอมเข้าไปอยู่อาจจะหาพื้นที่ตรงนี้แหละที่เป็นเหมือนตามทางที่เอกชนสามารถแบ่งปันได้และเก็บค่าเช่าไม่แพงก็จะผลักดันบางส่วนเข้าไปด้วยผมว่าทำหลายๆทางแล้วเดี๋ยวเมืองมันจะค่อยๆสวยขึ้นครับ
อาจารย์เอาขอเรื่องมาตรการโควิดกับร้านค้ากับตลาดกับอะไรอย่างนี้หน่อยค่ะว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามาตรการคือใส่หน้ากากผมเองก็ใส่หน้ากากตลอดแล้วตอนนี้นะถึงตอนวิ่งถอดว่าเราอยู่ห่างแต่ประชุมชนเนี่ยใส่หน้ากากแล้วผมว่าคุยกับคุณหมอหลายท่านโควิดเพิ่มขึ้นจริงนะตัวโควิดเพิ่มจริงแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันคือมันไม่ได้รุนแรงมากมันจะรุนแรงกับคนหกศูนย์แปดก็คืออายุหกสิบโรคประจำตัวเจ็ดอย่างแล้วก็หญิงมีครรภ์ซึ่งคนที่แข็งแรงเนี่ยจะเอาโรคไปติด คนกลุ่มนี้นั้นหลักการคือคนกลุ่มนี้ต้องใส่หน้ากากเลยต้องไปฉีดวัคซีน booster เพื่อไม่ให้ป่วยหนักเพราะปัญหาตอนนี้เรื่องเตียงเขียวเราเราไม่มีปัญหาที่กังวลอย่างเดียวคือเตียงแดงเตียงแดงคือเตียงที่แบบอาการหนักแล้วไงซึ่งตรงนี้เอกชนเองก็อาจจะมีข้อจำกัดเพราะว่าเอกชนเขาคืนเตียงโควิดหมดละเขารับคนไข้ปกติไปเยอะละแต่ว่าตัวเลขยังไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าต้องกันไว้ก่อนไงเพราะมาตรการเองก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปนะอยู่ในที่ขึ้นรถก็ควรจะใส่หน้ากากตลอดล้างแอลกอฮอล์ล้างเจลนะแล้วก็ถ้าป่วยปุ๊บแยกตัวเองออกถ้าอยู่ในพื้นที่ชุมชนแออัดเดี๋ยวเราจะทำไอ้ community isolation ที่แยกตัวให้จะได้ไม่ต้องเอาไปติดคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านงั้นก็ขอให้ระวังนะกลุ่มหกศูนย์แปดแล้วทุกคนถ้าไปฉีด booster ไปฉีดนะตอนนี้ฉีดฟรีถ้าไปอยากจะฉีดแบบ walk in ไม่ต้องนัดก็ไปที่สนามกีฬาไทยเวชได้ทุกวันมีทั้งโมเดอร์นามีโอ้โหมีทุกอย่างให้เลือกเลยหรือถ้าไม่สะดวกจะไปที่ ศูนย์สาธารณสุขก็ไปนัดก่อนหรือถ้า walk in ก็วันศุกร์ walk in ได้เลย ไม่ไม่ต้องนัดก่อนนั้นก็ขอให้ไปฉีด booster กันนะผมฉีดแล้วก็ยังแข็งแรงเลยเนี่ยผมฉีดมาห้าเข็มแล้ว ก็ยังรอดมาอยู่ได้นะเฮ้ยไม่แต่ว่าก็คือผมว่าฉีดคือตัวเลขเนี่ยบอกสามเข็มเนี่ยกันได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคือตัวเลขที่เขารายงานเมื่อวานนั้นต้องไปฉีด booster กันนะครับแล้วก็ก็ผมฉีดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนก็ฉีดก็ไปฉีดก่อนใส่หน้ากากอันนี้สำคัญนะครับ
อาจารย์มองเรื่องของการกำหนดทางหยุดยาวอย่างไรคะกับกรุงเทพแล้วก็ตัวเลขที่สาธารณสุขประเมินแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าหยุดยาวก็ได้เป็นเรื่องที่ดีนะหมายว่าโรงเรียนก็หยุดใช่ไหมคือจริงๆแล้วการแพร่มาจากโรงเรียนก็มีส่วนหนึ่งที่คือก็แล้วเราเราคงมีกิจกรรมในพื้นที่เปิดเปิดโลกอ่ะก็ดนตรีในสวนไอ้ หนังกลางแปลงก็ไปดูที่โล่งนะก็เป็นจังหวะที่ดีนะอาจจะใช้จะไปเดินในห้องแอร์ก็ไปเดินในสวนในพื้นที่สีเขียวแล้วก็เอาสมาชิกครอบครัวไปปิกนิกกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นวิธีอีกทีหนึ่งที่กระจาย ก็อาจจะช่วงที่หยุดพักแล้วหวังว่าโควิดจะลดลงก็ได้ นะเพราะว่าคนมันคนเรากระจายออกจากพื้นที่หนาแน่นออฟฟิศหยุดทำงานโรงเรียนหยุดคนมาใช้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้นแต่ว่ากทมก็มอนิเตอร์ตลอดนะตัวเลขครับ โอเคนะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะ ทำได้ไหมแล้วหาเสียงอ่ะ ครับมาดีครับมาครับ ไม่ใช่ขนาดนั้น คนกองพลังอยู่นี่พวกเราอ่ะ อ่าฝากเลย ท่านรอใครมา ครับก็ดีมากเลย ดีขึ้นนะเออนี่แหละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วท่านท่านรองอยู่ไหน ท่านรองอ่ะ แล้วก็ก็ดูแล้วคุยกันถ้าเป็นระเบียบเป็นแนวเดียวกันสีเดียวกันนะแล้วก็ไม่มีเกะกะ ก็อาจจะดูดีกว่า นั้นแต่ละพื้นที่ก็ต้องทำ ไม่อยากหยุดวันจันทร์ ผมต้องบอกนะอยากหยุดวันอาทิตย์ เพราะว่าเขาขายดีวันอาทิตย์ แล้ววันอาทิตย์เนี่ยถ้าวันจันทร์หยุดเขาไม่กล้าเอาของมาสต็อกเยอะแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยของเขาหมด
ฮะ ไปอินซี บินได้ปะ มันบินได้ <laughs>
แล้วแกเป็นไง สบายดีนะ ไป ครับ เพราะก็ไม่เคยวิ่งมาจากเสาชิงช้าวันนี้วิ่งมาจากเสาชิงช้ามาพรานนกนะครับก็สนุกดี ห้ากิโลกว่าเออ สบายสบาย
ตัวตัวตัวกลาง
อันนี้ที่ถึงแอดหมูนะ สวัสดีครับถ้าเราเคยเจอกันน่ะเอออยู่ไหนนะจิตรภาพ เออดีจ้า เอาไปทำงานดิ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีคุณลง สะอาดตลาดสะอาดสะอาดดีนะสวัสดีจ้า อ่าไปเจอแฟนคลับก่อน แฟนคลับผมอยู่นี้ ร้านขายไข่ เย้ เย้ เป็นไงบ้างเมื่อเช้ามายังไม่ตื่นเลยเนี่ยฮะ ตื่นบ่ายโมงจริงเหรอสบายดีป่ะ ไข่ไข่ร้านอยู่นะ เมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้นะ ไปไหนหมดอ่ะ ไม่พูดถึงคนขายเราเนี่ย เออพอ ก็ตื่นกี่โมงเนี่ย อารมณ์ดีนะ แต่จุดนั้นก็เป็นจุดชุมชนถามหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้มี เขาก็บอกว่ามันจำเป็นเพราะว่าเหมือนกับก็คนไม่มีพื้นที่นะ
พยาบาลทหารเรือใช้บริการ
ใช่ใช่ก็จัดระเบียบ แล้วก็สรุปว่าจะให้หยุดวันจันทร์เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ขายดีกว่าอีกเขาไม่อยากหยุดวันอื่นคือตามหลักต้องหยุดหนึ่งวันใช่ไหมผมว่านะ
ช่วยกันล้าง
แต่นี่หยุดเนี่ยแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันไงเพราะว่าแต่ละเขตการค้าขายไม่เหมือนกัน บางพื้นที่เนี่ยวันอาทิตย์ไม่มีคนก็หยุดวันอาทิตย์แล้วก็ล้าง แต่อย่างตรงนี้เขาบอกวันอาทิตย์ก็ขายดีกว่าวันจันทร์อีก ก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหมคะหน้าโรงพยาบาล
ใช่ใช่
แม่หนูอะค่ะขายข้าวต้มมัดกับน้องชายเมื่อกี้นี่แหละที่ผ่านมาเพราะว่า
เออที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ เป็นห่วงไงอย่างตอนเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าแม่หนูอะ เขาอายุมากแล้วแล้วตอนนี้ว่ารถที่ตั้งอะไรไม่มีก็ไปขอแค่ตรงนั้น
แต่ไม่ต้องพาแม่ออกมาดิ
ใช่ค่ะนั่นนะแม่ชายนั่นนะคะ
ให้น้องชายมาให้แม่เนาะให้แม่อยู่กับบ้านเลยเออ
ใช่ค่ะนั่นนะแม่หนูเองที่ท่านพูดอยู่อ่ะใช่ค่ะเอาห้อยมาทุกวัน
เกรงใจว่าเอาแม่เออ แล้วก็อาจจะต้องหาที่เขาไปจอดข้างในหรืออะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เกะกะเป็นห่วง
แต่ท่านไปผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
ไปผ่านมาแล้วเมื่อเช้าตั้งแต่หกโมงเขานั่งขายอยู่
นั่นแหละแม่หนูเองค่ะ
พี่ชายเหรอน้องชาย
น้องชายค่ะน้องชาย
อ่า ก็เป็นห่วงเขาอยู่เขาอยู่ริม
ริมตรงหน้าร้านใช่ค่ะ
รถมันวิ่ง ใช่เออตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยดูหน่อยก็ดูแล้วก็
เพราะว่าเขาก็ลำบากว่าไม่ขายก็ไม่ได้แม่ไม่สบายค่ายาเยอะ
ทำ แต่เราทำทะเบียนทั้งหมดอยู่นะ ทำทะเบียนสำคัญเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนมาเพิ่มไง นี่ประเด็นว่าพอมันขายดีก็จะมีคนมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มเนี่ยผมว่านโยบายเราไม่ต้องการให้คนไม่มีที่ที่สุดอ่ะ ผมว่าต้องทำทะเบียนให้ชัดเลยว่ามีกี่เจ้าและแต่ละเจ้าก็ต้องมีใบให้เขาอะอนาคตต้องมี คิว อาร์ code กำกับ แล้วผมว่าอย่างหนึ่งคือร่มอ่ะถ้าร่มให้เป็นระเบียบจะดีนะ จริงแล้วผมว่าถ้าเกิดเป็นไปได้อะอย่างหน้าทหารเรือเนี่ยมันมีกำแพงทหารเรืออยู่ออกแบบให้เป็นรูปตัว U ตัว เอส ตัว แอล และอันนี้อาจจะขอเกี่ยวกับ ขอเกี่ยวกับกำแพงแล้วล่ะแล้วทับอย่างนี้ให้เป็นระเบียบยาวไปเลยจะได้ไม่ต้องมีเสาปัก มันก็จะโล่งขึ้นแล้วผมว่าแต่ละพื้นที่อาจจะ
ค่าธรรมเนียม
เป็นค่าธรรมเนียมค่ะ
อ่าเพราะเมื่อกี้เขาบอกเขาจ่ายไปละห้าร้อยค่าโรงพยาบาล
รายเดือนค่ะท่าน
เออ
รายเดือนและรายปี
ไม่ใช่รายปี
รายปีรายปีเมื่อกี้ถามเขาแล้วผมถามเขาแล้วว่าเป็นรายปี
ขอรายปี ค่าธรรมเนียมร้อยเดียว
เออไม่รู้เหมือนกันเอาเอาให้ชัด เอาให้ชัดว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าคืออย่างเงี้ยถ้าเกิดถามว่ามันดูไม่มันไม่สะอาดเพราะว่าร่มมันดูไม่เหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าสามารถทำให้มันเป็น คำว่าหาเอกชนเขาอาจจะช่วยสปอนเซอร์ได้ คือของพวกนี้ของหลวงเงินหลวงมันทำยาก แต่ว่าถ้าเกิดเรามีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะอย่างโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลอะไรเนี่ย ธนบุรีอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากให้เพราะจริงแล้วก็พนักงานโรงพยาบาลซื้อก็อาจจะถามว่าเออมาช่วยทำ ซี เอส อาร์ ทำทั้งตลาดเป็นแนวได้ไหม แล้วแต่ละฝ่ายให้ดูส่วนกลางคงเข้าไปยุ่งมากไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องพื้นที่ ถูกนะผมว่า ต้องเอาให้เป็นต้นแบบเลยนะตรงนี้ ให้อย่าให้สกปรกแล้วรุงรังแล้ววันวันจันทร์นี่ออกหมดเลยไหม ไม่มีเลยนะเคลียร์แล้วแม่ค้าอยากหยุดวันจันทร์ไหม
ก็จริงๆเขาไม่อยากหยุดเลยนะ ไม่ราคาเก็บรบกวนท่านนิดแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเก็บอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเก็บคือ
นะคะฝากเก็บเก็บค่าที่ว่าค้าขายอะค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่น้อยดูเรื่องอาคารหน่อย
อย่างชุมชนวังหลังศิริราชเนี่ยเก็บอีกอีกราคาหนึ่ง
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูมาตรฐานให้
นะคะ หนูฝากท่านด้วยนะคะค่ะ
แต่เรื่องการหยุดวันจันทร์ผมต้องบอกให้ดีกันนะว่ามันจำเป็นแค่ไหนคือถ้าหยุดต้องล้างจริงๆนะ คือไม่ได้หยุดเพื่อว่าแต่หยุดนะถ้าหยุดแล้วมันบางคนก็บอกว่าหยุดสองมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้มันก็ดีและแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน เช่นตรงนี้เราอาจจะไม่เอาร่มคล้ายๆออกแบบมาลงอ่ะเพราะมันอาจจะไม่เข้ากับพื้นที่ถูกไหมมันก็อาจจะรูปแบบหรือว่าอย่างฝั่งโรงพยาบาลติดกำแพงเนี่ยอาจจะเป็นร่มที่ไปฝังกำแพงไม่ต้องมีเสาเป็นโครงเหล็กเอาร่มไปเกี่ยวกับกำแพงแล้วก็ทำเป็นรูปแบบ เนี่ยล้างไง เดี๋ยวไปก่อน พี่น้อยไปเดินดูก่อนได้ไหมหน้าโรงพยาบาล ผมไปก่อน ไม่ใช่ผม ถ้าเราไปดู โอเค ไม่ใช่ครับไม่เป็นไรขอบคุณมากใครซื้อมาเนี่ย เอามา เฮ้ยไม่ต้องไม่ไม่ไม่ ขอบคุณนะ อยู่แถวนี้ด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยเก่งใจเก่งใจคนเนี้ยโอ้ โอเคครับ อ่าโอเค ขอบคุณนะครับฝากท่านผอเลยนะ ผมไปดูอุโมงค์แยกไฟฉายก่อน ช่วยช่วยเดี๋ยวกำหนดวันวัน
เดี๋ยวกลับมาด้วย